ตัดปอกมือมือค่ะ อืม สวัสดีค่ะ มื้อนี้มีแกงเห็ดเผาะใส่น้ำออเจาะไปตลาดมาเลยค่ะ ใส่ผักติ้วแล้วก็ใส่ไอ้ อิหยังเกาะ ผักอีตู่ไทย อืม ถ่ายทำไปหรอ วันที่เนี่ย ลืมปิดพัดลม ก็เลยเปิดถ่ายใหม่ ดีที่แกงเห็ดหลาย เต็มหม้อ อ่อนๆ เห็ดเผาะ ใส่น้ำออเจาะ มาฝากพี่ตอนน้องเนาะค่ะ มาเด้อ พี่น้อง อืม อ่อน ลงคลิปไปแล้วเด้อ ลืมปิดพัดลม มาดังเข้ากล้อง ก็เลยต้องถ่ายใหม่ อิ่ม <laughs> กินอิ่มปะล่ะ ย้านพ่อแม่พี่น้องฟังละ เสียงมันอื้ออื้ออื้อนะ ถ้ามันเข้าไปในกล่องเสียงดังมันอื้ออื้ออื้อนะ มัน มันบ่มีคุณภาพ ก็เลยต้องถ่ายใหม่ เนาะค่ะ อ่อนแฮง อืม นุ่ม อืม ดูยังไง คือว่าล้างเอง ตัดปอกมือมือค่ะ อืม ลืมปิดพัดลมเมื่อกี้ ฮ้อนฮ้อน อืม อ่อนแฮง อยู่หม่องใดก็ได้กินเนาะค่ะ อืม แกงใส่ผักติ้ว อ่อนๆ ส้มๆ อืม ขอบคุณนะคะ มาถือถ้วยมาคนละถ้วยข้าว กินนำกัน เมื่อกี้ โอ้ยแซ่บฟิน ถ้าแก่มันจะแข็ง ถ้านุ่มเพิ่นสิ ละลายในปาก อืม เราต้องเอาแบบสดๆ มาเด้อจ้า แซ่บๆนะยายวัน <laughs> ง่ายๆให้เบิ่งอีกเทื่อนึง โอ้ย ภาษา อ่อนตัวนี้อ่อน อ่อน แต่ก็บ่อ่อนเท่าใด มันก็สิมีอ่อนมีแก่ผสมกันล่ะเนาะค่ะ อ่อน แซ่บแฮง ขอบคุณเด้อค่ะ คลิปนี้ ก็ได้ของลาวๆมาฝากพี่ต้อนน้องเนาะค่ะ ถ้าว่ามันมีประโยชน์ก็ซอยเม้นให้พี่วันนำแหน่เด้อค่ะ ซอยไลค์ ซอยกดไลค์กดแชร์ ติดตามให้นำแหน่ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ยายวรรณพาแซ่บเฮ็ดคลิปออกมาให้มันดี มีคุณภาพเนาะค่ะ ถ้าว่าเฮากินมูมมามหรือจั่งใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะ ขอโทษขออภัยทุกคน บางเทื่อเฮาก็กินมือเนาะ มันเป็น มันเป็นแบบว่าเฮาเคยกินแต่น้อยๆเนาะ เฮาก็กินได้จั่งซี้นะ อ่า คลิปนี้ก็ เอาแกงเห็ดเผาะใส่น้ำออเจาะมาฝากพี่ต้อนน้อง บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ